ความในใจที่ซ่อนอยู่วันที่ 15 ธันวาคม 2567 ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักเป็นคนที่เปี่ยมด้วยพลังงานและความกระตือรือร้น มีความเป็นผู้นำสูงชอบ เป็นจุดสนใจ และมีความคิดสร้างสรรค์แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีความขัดแย้งภายในใจอยู่บ้าง ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ของผู้เกิดวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ต้องการความรักและการยอมรับ แม้จะดูแข็งแกร่ง และมั่นใจแต่ลึกๆแล้วก็ต้องการความรัก และการยอมรับจากผู้อื่น การได้รับคำชมเชยหรือกำลังใจเล็กๆน้อยๆ จะทำให้รู้สึกดี และมีกำลังใจมากขึ้น กลัวความล้มเหลว แม้จะดูกล้าแสดงออกแต่ก็มีความกลัวความล้มเหลวซ่อนอยู่ภายในใจ การได้รับความผิดหวังอาจทำให้รู้สึกเสียใจและท้อแท้ได้ง่าย ต้องการความเป็นอิสระ ชอบความอิสระในการตัดสินใจและทำสิ่งต่างๆ ตามใจตัวเองการถูกจำกัด หรือบังคับให้ทำอะไรที่ไม่ชอบจะทำให้รู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจ มีความคิดสร้างสรรค์สูง มีจินตนาการที่กว้างไกล และความคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลายแต่บางครั้งก็อาจรู้สึกว่าความคิดของตัวเองไม่เป็นที่เข้าใจ ต้องการความสมดุล ต้องการทั้งความสนุกสนาน และความมั่นคง ในชีวิต การหาจุดสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ คำแนะนำสำหรับผู้เกิดวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 เรียนรู้ที่จะรับฟังตัวเอง พยายามสังเกตความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้น และเรียนรู้ที่จะยอมรับความรู้สึกเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้าหรือความกลัว เปิดใจให้กับผู้อื่น พยายามสื่อสารความรู้สึกของตัวเอง ให้ผู้อื่นเข้าใจและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง ฝึกฝนความอดทน การประสบความสำเร็จต้องใช้เวลาและความอดทนอย่าท้อแท้ง่ายๆเมื่อเผชิญกับอุปสรรค หาความสุขในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จึงจะรู้สึกมีความสุข ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ การออกกำลังกายการกินอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อน ให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 การงานมีโอกาสได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์แต่ควรระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ความรัก ความสัมพันธ์กับคนรักราบรื่นดีแต่ควรให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ควรวางแผนการเงินให้ดี สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์โดยทั่วไปมักมีความอ่อนโยนอารมณ์อ่อนไหวมีสัญชาตญาณที่ดี และมีความผูกพันกับครอบครัวและเพื่อนฝูงสูง พวกเขาเป็นคนโรแมนติกชอบความฝัน และมักมีความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของดวงจันทร์เต็มดวงอาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ ความกลัวการถูกปฏิเสธ แม้จะดูมั่นใจแต่ลึกๆแล้ว อาจกลัวการถูกปฏิเสธ จากผู้อื่น ทำให้ไม่กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง ความต้องการความรัก ต้องการความรักและความอบอุ่นจากคนรอบข้างอย่างมาก การขาดความรักอาจส่งผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจได้ ความคิดถึงอดีต อาจมีความคิดถึงอดีตที่ดีๆ และรู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านไป ความไม่มั่นใจในตัวเอง แม้จะมีความสามารถมากมาย แต่ก็อาจรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความต้องการความสงบ ต้องการความสงบสุขในชีวิตและไม่ชอบความวุ่นวาย คำแนะนำ เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ การทำกิจกรรมที่ชอบ และการให้รางวัลกับตัวเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง เปิดใจให้กับผู้อื่น พยายามสื่อสารความรู้สึกของตัวเอง ให้ผู้อื่นเข้าใจและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง ฝึกสติ การฝึกสติจะช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น และควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น หาที่ปรึกษา หากรู้สึกว่ารับมือกับความรู้สึกของตัวเองไม่ไหวการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเช่นนักจิตวิทยาอาจเป็นทางออกที่ดี ตั้งเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไป สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 ความสัมพันธ์จะมีโอกาสได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ การเงินควรวางแผนการเงินให้ดีอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด สุขภาพควรดูแลสุขภาพให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดวันอังคารโดยทั่วไปมักเป็นคนที่มีพลังงานสูงมีความมั่นใจในตัวเองชอบการแข่งขันและมีความเป็นผู้นำสูง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีอารมณ์ร้อนและใจร้อนได้ง่าย สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของดาวอังคารส่งผลกระทบอย่างมาก อาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอารมณ์ และความต้องการส่วนตัว ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ ความต้องการที่จะเป็นที่หนึ่ง อยากประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำและต้องการเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น ความกลัวความล้มเหลว แม้จะดูมั่นใจแต่ลึกๆแล้วก็กลัวความล้มเหลว และไม่อยากให้ใครมองว่าตัวเองเป็นคนอ่อนแอ ความต้องการอิสระชอบความอิสระในการตัดสินใจและไม่ชอบถูกจำกัด ความต้องการความท้าทาย ชอบที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ และพิสูจน์ตัวเอง ความอ่อนไหว แม้จะแสดงออกถึงความแข็งแกร่งแต่ก็มีความอ่อนไหวซ่อนอยู่ภายใน คำแนะนำ เรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ การฝึกควบคุมอารมณ์จะช่วยให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้น ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน การทำงานหนักเป็นสิ่งที่ดีแต่การพักผ่อนก็สำคัญเช่นกัน เรียนรู้ที่จะยอมรับความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการเรียนรู้จากความผิดพลาดจะทำให้คุณเติบโตขึ้น พัฒนาความอดทน การอดทนรอคอยผลลัพธ์จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ ฝึกการฟัง การฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 การงานจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถและความสามารถในการทำงานเป็นทีม ความรักอาจมีเรื่องให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก การเงินควรระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว สุขภาพควรดูแลสุขภาพให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดวันพุธโดยทั่วไปมักเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีสังเกตคนเก่ง และมีความคิดสร้างสรรค์สูง พวกเขามีความเป็นมิตรเข้ากับคนง่ายแต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีความขัดแย้งภายในใจอยู่บ้าง สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธที่ 15 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของดาวพุธส่งผลกระทบอย่างมาก อาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสื่อสารและความคิด ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ ความกลัวการตัดสิน แม้จะดูมั่นใจแต่ลึกๆแล้ว อาจกลัวการถูกตัดสินจากผู้อื่น ทำให้ไม่กล้าแสดงออกถึงความคิดเห็นของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ความต้องการความเข้าใจ ต้องการให้ผู้อื่นเข้าใจความคิดและความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง ความอยากรู้อยากเห็น มีความอยากรู้อยากเห็นสูง และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ความไม่มั่นใจในตัวเอง แม้จะมีความสามารถมากมาย แต่ก็อาจรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง และเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความต้องการความสมบูรณ์แบบ ต้องการให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบ ทำให้กังวลและเครียดได้ง่าย คำแนะนำ เรียนรู้ที่จะสื่อสาร การสื่อสารอย่างเปิดอกจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น ฝึกการคิดบวก การคิดบวกจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบการยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเองจะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น หาเพื่อนที่ไว้ใจได้ การมีเพื่อนที่ไว้ใจได้จะช่วยให้คุณรู้สึกไม่เหงาและมีกำลังใจ พัฒนาความอดทน การอดทนรอคอยผลลัพธ์จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 การเรียนรู้จะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตนเอง การสื่อสาร ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด การเงิน ควรวางแผนการเงินให้ดีอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของระบบประสาท สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีโดยทั่วไปมักเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูง มีความรับผิดชอบ มีความเมตตาและมักเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้าง พวกเขาเป็นคนใจกว้างชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความเชื่อมั่นในศาสนาหรือหลักธรรมทางจิตวิญญาณ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของดาวพฤหัสบดีส่งผลกระทบอย่างมาก อาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเชื่อความหวังและความรับผิดชอบ ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ ความต้องการความมั่นคง ต้องการความมั่นคง ทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงาน ความกลัวการผิดหวัง กลัวที่จะทำให้ผู้อื่นผิดหวังหรือผิดหวังในตัวเอง ความต้องการความหมายในชีวิต ต้องการหาความหมายและจุดมุ่งหมายในชีวิต ความอ่อนไหว แม้จะดูแข็งแกร่งแต่ก็มีความอ่อนไหวซ่อนอยู่ภายใน ความต้องการความรักและการยอมรับ ต้องการความรักและการยอมรับจากผู้อื่น คำแนะนำ เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ตั้งเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและมุ่งมั่น ฝึกการให้อภัย การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นจะช่วยให้คุณรู้สึกเบาใจมากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การมีเพื่อนที่ดีจะช่วยให้คุณรู้สึกไม่เหงาและมีกำลังใจ ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณมีความสงบภายในใจ สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 การงานจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ความรัก ความสัมพันธ์กับคนรักราบรื่นดี การเงินมีโอกาสได้ลาภจากการเสี่ยงโชค สุขภาพควรระวังเรื่องของระบบย่อยอาหาร สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์โดยทั่วไปมักเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบความสวยงาม และมีความเป็นศิลปินสูง พวกเขาเป็นคนโรแมนติกชอบความรัก และมักมีความสามารถในการเข้าสังคมได้ดี สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของดาวศุกร์ส่งผลกระทบอย่างมาก อาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อน และหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และความสุข ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ ความต้องการความรัก ต้องการความรักและความโรแมนติกในชีวิตอย่างมาก ความกลัวความเหงา กลัวที่จะอยู่คนเดียว และต้องการมีคนมาดูแลเอาใจใส่ ความต้องการความชื่นชม ต้องการให้ผู้อื่นชื่นชมในความสามารถและความงามของตัวเอง ความไม่มั่นใจในตัวเอง แม้จะดูมั่นใจแต่ลึกๆแล้วอาจรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ความต้องการความสมดุล ต้องการความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงาน คำแนะนำ เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ การทำกิจกรรมที่ชอบ และการให้รางวัลกับตัวเองจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง เปิดใจให้กับความรัก การเปิดใจให้กับความรักจะช่วยให้คุณพบเจอคนที่ใช่ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำกิจกรรมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้คุณมีความสุขและผ่อนคลาย ฝึกการควบคุมอารมณ์ การควบคุมอารมณ์จะช่วยให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีขึ้น ตั้งเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายในชีวิตจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไป สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 ความรักจะมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ และความสัมพันธ์กับคนรักราบรื่นดี การเงินอาจมีรายได้พิเศษเข้ามา สุขภาพควรดูแลสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณและรูปร่าง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์โดยทั่วไปมักเป็นคนที่มีความมั่นคงมีความรับผิดชอบสูงมีความอดทน และมักเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้าง พวกเขาเป็นคนเงียบๆขรึมๆแต่ภายในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานของดาวเสาร์ส่งผลกระทบอย่างมาก อาจมีความรู้สึกที่ซับซ้อน และหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรับผิดชอบความกังวลและความเหงา ความลับในใจที่ซ่อนอยู่ ความกลัวความผิดพลาด กลัวที่จะทำผิดพลาด และทำให้ผู้อื่นผิดหวัง ความต้องการความปลอดภัย ต้องการความมั่นคง และความปลอดภัยในชีวิต ความเหงา แม้จะดูเป็นคนเข้มแข็งแต่ภายในใจก็รู้สึกเหงา ความต้องการความรักและการยอมรับ ต้องการความรักและการยอมรับจากผู้อื่น ความรู้สึกผิด อาจรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำไปในอดีต คำแนะนำ เรียนรู้ที่จะผ่อนคลาย การพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ให้โอกาสตัวเองได้ทำผิด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบการทำผิดเป็นเรื่องปกติ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การมีเพื่อนที่ดีจะช่วยให้คุณรู้สึกไม่เหงา ฝึกการคิดบวก การคิดบวกจะช่วยให้คุณมีกำลังใจในการเผชิญกับปัญหา ปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ การปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำที่ดี สิ่งที่น่าสนใจในปี 2567 การงานจะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ความรักอาจมีปัญหาเล็กน้อยในความสัมพันธ์ การเงินควรวางแผนการเงินให้ดี สุขภาพควรดูแลสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของกระดูกและข้อต่อ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร